อัญธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคะนะมะกะลังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโส สัมมังคารันเจวานวโลกุตรธรรมตาจัตตารจะมหาธิปาปัญจพุทธามหามุนีตรีปิตกะธรรมคันทาชะกามาวจราตทาปัญจทัศสกเวสจังทัสมังสีละ เมวจาเตระสัตวตังคาจาปาติหารันจจทวาทัสสะเอกเมรุจะสุราอัตถะทเวจันทังสุริยังสักขาสัตตโพชังคาเจวาจุดทัสสะจักกวาติจา เอกธาสะวิสุราชาสัพเพเทวามังกรยันตุสัพพทาเอเตนะมังคะระเตเชนะสัพพโสทีพระวันตุเม